สวัสดีค่ะ พบกับช่องพาไป by ผองเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีกล่องสุ่มขนมนำเข้าค่ะ ราคา 129 บาทนะคะ แต่ในนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยนะคะ ว่าวันนี้กล่องสุ่มนี้เราจะได้อะไรบ้างนะคะ เปิดกันเลยนะคะ โอเค ขนมที่ได้นะคะ อันนี้เป็นอะไร เวลแกน ขนมอบกรอบนะคะ น่าจะคล้ายๆเลนะคะ อันนี้ มี layer cake นะคะ 1 ชิ้นนะคะ มี ลอนดอนโรลนะคะ อุ๊ย นี่ไมโลนะคะ choco chip นะคะ ว้าว อันนี้อะไรไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเหมือนคล้ายๆโดรายากินะคะ มีไส้ด้วย คล้ายๆโดรายากิมากเลย ว้าว ไอศครีมฮาเก็ตดัสนะคะ นี่ก็เป็นคล้ายๆไอศครีมเหมือนกัน แต่เป็นยี่ห้อของจีนนะคะ อันนี้เป็นเยลลี่ลูกท้อนะคะ อันนี้ได้2ชิ้นนะคะ น่าจะเป็นโล งาดำ อันนี้ครีม โครอนนะคะ โครอนครีม อันนี้ได้2ชิ้นเหมือนกันนะคะ เป็นพุดดิ้ง สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็ได้2ชิ้นนะคะ ตัวนี้เป็น ขนมไส้ชีสนะคะ ตัวนี้อร่อย อันนี้เราจะมีpeanut butter เป็นคุกกี้นะคะ คุกกี้ไส้ peanut butter อันนี้น่าจะเป็นเหมือนธัญพืชแท่งนะคะ อันนี้เป็นโรแท่ง เป็นแบบคิสเขาเขียนว่าแท่งแบบ crispy นะคะ เหมือนจะมีสอดไส้ชีสข้างใน นี่ อันนี้จะเป็นคุกกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กเกอร์นะคะ มีไส้ข้างในเหมือนกัน ว้าว ตัวนี้เป็นพัมลูกเหมือนลูกพับเชื่อมอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ใช่ มันเป็นเหมือนลูกพับเชื่อมนะคะ อันนี้เป็นเหมือน เป็นช็อกโกแลตบอลนะคะ แต่อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ นี่เราได้ ภาษาญี่ปุ่น อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นเหมือนส้ม เยลลี่มั้งคะ ไม่แน่ใจนะคะ ได้มา3ชิ้น ตัวนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต วัฟเฟิลโรลนะคะ มี2รส อ๋อ มี3รสเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโรลคล้ายๆกันนะคะ แต่เป็นธัญพืช อันนี้จะเป็นลูกอมนะคะ อันนี้เป็นโรลค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ มี2ชิ้นเหมือนกัน เป็นทางคาเก้นฝักนะคะ เป็นรสองุ่นนะคะ ค่ะ ก็สำหรับกล่องสุ่มขนมนำเข้าวันนี้นะคะ ราคา 129 บาท ถ้าเทียบกับปริมาณขนมที่ได้ทั้งหมด 35 ชิ้นนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียว แล้วก็เราทั้งนี้ก็ได้ขนมที่ค่อนข้างจะหลากหลายด้วยนะคะ มีหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต เป็นโรล เป็นคุกกี้นะคะ เป็นพุดดิ้งนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพาไป by ผองเพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ